ถ้าอยากจะขอเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอีเมลเพื่อน เราจะสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างไรบ้างครูปุ้ยนะคะกับ Learn English One Minute แน่นอนว่าเวลาที่เราเจอเพื่อนใหม่เราจะมีการแลก contact กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์อีเมลนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไรคะ เพื่อที่จะ keep in touch keep in touch แปลว่าติดต่อสื่อสารกันนั่นเอง ถ้ายังจำประโยค What is your name ได้นะคะ เราก็เปลี่ยนตรงคำว่า name เป็น email mobile phone number หรือ Line ID ก็ได้นะคะ ก็จะได้ประโยคว่า What is your email address? What is your phone number? What is your Line ID? อันนี้เราก็เป็นประโยคพื้นฐานที่เราใช้พูดหรือว่าใช้ถามเพื่อนเพื่อขอแลกเบอร์นะคะ อีก 2 ประโยคที่ครูปุ้ยอยากให้จำเพิ่มนะคะ Can I have your ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้ค่ะ อยากใส่อะไรเราก็เอาสิ่งที่เราอยากจะขอเพื่อนไปใส่ต่อท้าย your ได้เลย เช่น Can I have your phone number? Can I have your Line ID? หรืออีกประโยคนึงนะคะ Can you give me your phone number? ฉะนั้นนะคะ 3 ประโยคนี้ What is your Can you give me your หรือ Can I have your ฝึกแล้วเอาไปใช้นะคะ See you later. Bye.